พี่ก็เรียกว่าภาษีตรงนี้นะครับภาษี
มี Facebook ไหมโอเค อันนี้ผมเช็คของก่อนนะทุกคนว่ายังไงโอเคกันหรือยังนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะทุกคน ชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท นี่คือการแข่งนะผม แข่งชิงเงินรางวัลล้านหนึ่งนะ เป็นการแข่งครั้งแรก แข่งแบบจริงๆจังๆนะที่ชิงเงินรางวัลนะ เยอะที่สุดนะ1 ล้านบาท ครั้งแรกในเกม GTA V ขอใส่หูฟังก่อนสักแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ผมขอเช็คเสียงตัวเองก่อนนะ โอเค เสียงเป็นไงบ้างครับทุกคน เสียงโอเคหรือเปล่า นี่คือช่องทางการดูนะผม การดูการแข่งเกม GTA V นะครับผม ชิงเงินรางวัล1 ล้านบาทนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม What City นะครับผม อันนี้ดูสดนะครับ โอเค น่าจะเป็นอันนี้นะ น่าจะอันนี้นะ
สวัสดีครับ ผมชื่อครูอาคูนะครับ stream อยู่ที่ Twitch ช่อง 404 ครูอาคูแล้วก็ลงคลิปใน YouTube
รับชมเนี่ยให้เป็นอารมณ์ร่วมระหว่างเกมก็พอเชียร์ได้บัฟได้แต่ให้มีขอบเขตนะตรงนี้ไงก็ฝากช่องแชททุกช่องทางด้วยครับแต่ตอนนี้ครับเข้าสู่เกมก่อนครับน้องยีนครับเกมที่2วันนี้ครับ
มาแล้ว
ban phase ตรงนี้รุกกี้กับ AAA ดูไว้ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะมีการแก้เกมผ่านการแบนใน ban phase ตรงนี้ไปเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการ copy ban กันนะครับเหมือนในเกมแรกนะครับที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องรอดูกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเชียร์ใครชอบใครรักใครนะตรงนี้ผมบอกแล้วถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์เชียร์อะไรยังไงปูนปูนมานะ DW ปูนปูน RK ปูนปูนตรงนี้นะครับพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผมว่าถ้านักแข่งเขากลับมานั่งอ่าน คอมเมนต์อ่านแชทผมว่าน่าจะมียิ้มมุมปากกันบ้างแหละนะครับแล้วก็จะได้กำลังใจกลับไปซ้อมแข่งกันต่ออย่างดุเดือดนะฮะโอ้โหตรงนี้นะท่านผู้ชมท่านนะครับเปลี่ยนมาเป็นปูนปูนกันดีกว่านะฮะมันหมดยุคแบบว่าหมดยุคอื่นนะฮะหมดยุคอื่นทั้งหมดนะครับเข้าสู่ยุคปูนปูนกันดีกว่าท่านผู้ชมทุกท่านครับผมฮะแล้วเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ คือ ใช่ คือบอกอย่างงี้ครับว่าถ้าเกิดจะบัฟทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้เป็นว่าเรามาให้กำลังใจทีมที่ตัวเองมาเชียร์กันดีกว่านะครับคือเรามาเชียร์เนี่ยสมมุติว่ามาเชียร์ทีม A เนี่ยก็ให้กำลังใจทีม A กันไปเงี้ยมาเชียร์ทีม B ก็ให้กำลังใจทีม B กันไปอะไรที่ผิดพลาดเราก็เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าต้องบอกอย่างงี้ครับในการแข่งขันเนี่ยบางช็อตหรือบางจังหวะครับคือมันคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเลยเป็นจุดที่ทำให้เกิดข้อแตกต่างในรูปแบบเกมที่เปลี่ยนแปลงไปได้เพราะว่าผมเชื่อเลยนะครับว่า
ครับ ขยะสังคม
นักกีฬาทุกคนที่ทำการแข่งขันอยู่นี้ครับทั้ง 20 คนที่โลดแล่นอยู่ในแผนที่ที่ทำการแข่งขันตรงนี้ครับคือเขาสู้อย่างสุดความสามารถอย่างแน่นอนไม่ได้มีใครน้อยหน้าไปกว่าใครครับแต่อย่างที่บอกไปตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือด้วย gameplay ต่างๆเนี่ยมันมีผลหลายอย่างนะน้องยีนในการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ skill play คือ
ครับผม
skill play เนี่ยจะมาเหนือฟ้าเลยผ่านแอนิเมชันตีไปยังไงก็คีเนี่ยก็คืออันนั้นมีผลใช่มีผลระดับหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการแข่งขันนี้อยู่ในรูปแบบของทีมเวิร์คครับคือ
ใช่เลย
12 คนตรงนี้ต้องประสานงานกันให้ดี เล่นกันให้เข้าที่เข้าทางนะจังหวะ timing การเคลื่อนที่ต่างๆการประสานงานระหว่างทีมเนี่ยถ้าสังเกตได้หลายๆทีมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวิร์คครับคือมือปืนอย่างนี้ทีมบุกทีมของเนี่ย
ใช่มีผลระดับหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การแข่งขันนี้อยู่ในรูปแบบของทีมเวิร์ค ใช่มีผลระดับหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การแข่งขันนี้อยู่ในรูปแบบของทีมเวิร์คครับคือมือปืนอย่างนี้ทีมบุกทีมของเนี่ย
เข้ามามีปืนยิงสกัดคอยเพื่อเข้ามาตัดให้อะไรอย่างนี้จะใช่มีผลระดับหนึ่งครับสุดท้ายแล้วเนี่ย เข้ามามีปืนยิงสกัดคอยเพื่อเข้ามาตัดให้
เข้ามามีปืนยิงสกัดคอยเพื่อเข้ามาตัดให้มือปืนอย่างนี้ทีมบุกทีมของเนี่ย
ปืนอย่างนี้ทีมบุกทีมของ คนที่เข้ามาปืนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตัดให้มือปืนอย่างนี้ทีมบุกด้วย
เข้ามามีปืนสกัดคอยเพื่อเข้ามาตัดให้ ปืนอย่างนี้ทีมบุกทีมของ
2022 Ball City GTA V Pro League พวกเขามาไกลกันนะฮะแต่ตอนนี้ครับเข้าสู่เกมมาต่อเนื่องเลยครับสำหรับเกมที่2ครับระหว่างดูไว้กับลูกี้ครับด้านซ้ายมือนะตรงนี้ครับเป็นลูกี้ครับฝั่งขวามือ AA
เกมที่สองแล้วนะดูไว้กับ
ดูไว้ครับ10นาทีนับถอยหลัง
ชูกี้
และเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับปล่อยตัวมาทางของตัวเองออกจากจุดเกิดครับ
ครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับผมถ้าจำสีเสื้อไม่ได้หรืออะไรยังไงขอย้ำกันอีกทีนึง
เกมแรกดูไว้แพ้ไปนะทุกคน
AA ดูไว้นะครับเสื้อสีขาวนะครับแต่จุดสังเกตคือ hood นะครับตรงเป็นหมวกเนี่ยนะฮะจะเป็นสีเหลืองส่วนรูกี้เขาจะเป็นขาวโพลนทั้งตัวนะครับท่านผู้ชมมาสังเกตกันดีๆนะครับและตรงนี้ครับ
นี่ฮะ
มี minimap ขึ้นมานะครับให้สังเกตกันนะครับว่า Airdrop เกิดตรงไหนโอ้เหมือนจะเกิดบริเวณทางใต้เลยนะน่าจะข้อมาทางฝั่งของไว้หรือเปล่าและเรียบร้อยครับดูไว้
ใช่ครับ
AA ดูไว้นะครับเก็บ
ใช่ครับ
airdrop ไปได้แล้วก็ผลัดกันเก็บกล่องกันไปครับตรงนี้ครับ
ไล่ๆกันมาครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนทางลูกี้ฮะจะเข้ามา stick ไว้ครับบริเวณธง A ของตัวเองก่อนเลยครับ ไม่ให้เขาได้เข้ามานี่ฮะแล้วค้ำขึ้นมาสูงๆตรงนี้ครับกันเอาไว้แล้วเหมือนจะบุกมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกี้บุกไวๆเลยแล้วเปิดคิวแรกมาเป็นที่ชีจะ on fire ต่อเนื่องแต่เป็นแดนนี่เพื่อนตัวเองน่าจะเคาะผิดๆหรือเปล่าฮะ สารงานกันให้ดีครับแล้วลุยเข้าไปครับตรงนี้ยังไงครับ กัดเหวี่ยงไม้มาตรงนี้แล้วเฟรมชัยสนับปักอยู่ว่า1
เออ
3 1 4เข้าไปแล้วตรงนี้มีเพื่อนเข้ามาช่วยตัดอีกหนึ่งคนครับแล้วเคลียร์อีกด้านหนึ่งก็เก็บทางบูมไปแล้วไล่ๆกันมาบูทมาจังหวะนี้ยังไงครับกัดอยู่ตรงนี้เฟรมชัยตัดอยู่แล้ว2คิวขึ้นมาครับจากเอดูไว้และลูกี้เขาแบกไปคนละ1คิวที่จับคุณเรืองและชีสและนี่ฮะต่อยต่อต่อยต่อเนื่องต่อยต่อไม่รอแล้วนะฮะหมัดเขาเรียกว่าหมัดไฮไลท์กันสำหรับบุญเรืองแล้วแหวนนี่ติดโทมัสไปเฉินคลิกขวาเล็งๆคลิกค้างยิงปืนอยู่ไกลๆเหมือนเก็บหมด2-3คนตรงนี้ลงไปนอนกิ้งกองอยู่กับพื้นตรงนี้ยังไงก็ตัดภาพมาที่เกียร์ปากฉลามเหวี่ยงมาตรงนี้เฮ้ยยังไงแล้วบูทมาจังหวะนี้เกือบเข้าหลังเพื่อนไปแล้วเกียร์ครับจังหวะเมื่อสักครู่ฮะแล้ว
เออ โอ้โฮแล้วเหมือนไฟต์แรกต้นเกมตรงนี้ครับดูว่าจะทำได้ดีกว่านะครับดูผู้เล่นของ Rookie ครับเสียไปเยอะเหมือนกันแล้วตรงนี้บิลลี่ครับเก็บธงอยู่ครับตรงนี้แล้วน่าจะได้เลยหรือเปล่าเพราะผู้เล่นของ AA ดูไว้คุมโซนบริเวณธงของ Rookie กันเต็มไปหมดครับและธงแรกตรงนี้เหมือนจะเก็บชิวๆมิวนิกและเรียบร้อยครับบิลลี่ครับเก็บธงแรกมาให้
โอเค
AA ดูไว้เป็นธง A นะครับผมก็คะแนนขึ้นนำไป5-0กับ5-0คะแนนนะครับกับเวลาที่ผ่านไป2นาทีโดยประมาณตรงนี้ครับพี่โบ๊ทครับโอ้โฮ
ต้องครับ
Rookie ไปเสียท่าไฟต์แรกเอาเยอะเกินไปหน่อยครับตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
AA ดูไว้ snowball ไปเอาธงกันง่ายเลยครับพี่โบ๊ทครับ
ต้องแล้วนี่ครับไหลกันมาต่อเนื่องเลยครับเหมือนจะ
โอ้
ไม่ยอมกลับไปครับ ลุกกี้ครับยังยืนฝืนๆอยู่ในบริเวณธง
เอออะไรเนี่ย
A ของดูไว้ครับแล้วมีคนเข้ามาตามสับอยู่นี้สกอตครับมาเชเต้สับอยู่ตรงนี้แล้วสไลด์ออกมาครับเล็ดลอดกลับมาหรือเปล่าแล้วบูทเข้ามาจังหวะนี้มันไม่ถึงก็แต่มีปืนยิงสกัดไว้อีกหนึ่งครับแล้วดูไว้เหมือนจะบุกหนักมาใส่ฝั่งธง
อ้าว ตายน่ะ อ๋อ ตายไป
A ของลุกกี้เหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วมา
แล้วบูทเข้ามาเป็นชีสเก็บทางบิลลี่ไปคิติคอลแล้วบูทเข้ามาไกลๆอีก1-2คนตรงนี้ยังไงครับวิ่งวนๆอยู่โทมัส
เออ
เหมือนจะทะลุมาเลยครับบริเวณธงของดูไว้แล้วมีเพียงหลงไหลแค่คนเดียวนะครับที่ทำหน้าที่กันธงอยู่ตรงนี้กับสกอตครับอีกหนึ่งคนแต่ไม่มีให้เขามากันถึง3คนครับแล้ววิ่งขึ้นหน้าไปก็เป็นบูกับแดนนี่ครับ2คนทะลุไปถึงธงแล้วแล้วเก็บธงอยู่กับแดนนี่
ตายมันน่ะ น่ะอ๋อ
ธงนี้จะตีเสมอได้เลยหรือเปล่าก็ทางลุกกี้ต้องรอชมก็อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นครับแล้วไหลขึ้นมาหรือเปล่าก็ทางลุกกี้ต้องรอชมก็อีกแค่นิดเดียว
อีกที ทีนี้อีกทีเดียวได้ อีกที ทีนี้อีกทีเดียวได้